สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมยันมา51แรงครับตัวใหม่ รถเสียสีครับ มาปั่นนาตมครับ เนื้อที่ประมาณ18ไร่ครับ วันนี้หาเงินได้ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ รายได้ดีมากครับ สำหรับรถไถครับหรือรถแทรกเตอร์ครับ18ไร่ครับวันนี้เสร็จเลยครับ ไร่ละ300ครับ เป็นรายได้ที่ดีครับหาเงินไม่ยากเท่าไหร่ครับสำหรับอาชีพรถไถครับ เสียสีครับบ้านหนองสองห้องครับติดต่องานได้ครับ กับยันมาตัวใหม่ครับ51แรงม้าครับผม งานเยอะมากครับ แรงจัดประหลัดบอกครับ น้ำเยอะมากครับ วานนาตุมครับผม นาแห้งก็ไร่ละ300ครับนาตุมก็ไร่ละ300เหมือนกันครับ ปีนี้ฝนดีครับ รายได้ของรถแทรกเตอร์จะอยู่ประมาณวันละ 3,000 ไม่ขาดครับประมาณนี้ วันนี้ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ ตอนเช้าปั่นมาแล้วครับอีกหนึ่งงานครับ วันนี้จะหาเงินได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ครับวันนี้ สำหรับเสียสีครับ ตอนเช้าทำมาแล้วหนึ่งงานครับ เสร็จไปแล้ว นี่โรงงานที่2ต่อครับ จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ส่งงวดปีละ 120,000 ถึง 130,000 ครับ วงเงินประมาณ 1.4 ล้านถึง 1.5 ล้านครับ ประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้ สำหรับรถไถยันม่าร์ครับ ตัวใหม่ครับ 51 แรงม้าครับผม เดือดนิดหนึ่งครับ แรงจัดประหลัดบอกครับคันนี้ กับยันมาตัวใหม่ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ